ขนมแชร์ประโยคเด็ดสอนใจชีวิตไม่เป็นไปตามที่วางไว้หลังแยกทางครูเต้ย เข้าคอมเมนต์ทันที เคลื่อนไหวล่าสุด ขนมแชร์ประโยคเด็ดสอนใจชีวิตไม่เป็นไปตามที่วางไว้หลังแยกทางครูเต้ยเข้าคอมเมนต์ทันที หลังจากที่ขนมศศิกานต์ไลฟ์สดประกาศเลิกครูเต้ยอภิวัฒน์พร้อมชี้แจงยืนยัน ไม่ใช่เรื่องมือที่สาม ไม่ใช่เรื่องไม่มีเวลา เป็นเรื่องของคนสองคนส่วนตัว ที่พยายามกันมานาน ทั้งหมดเป็นการตัดสินใจร่วมกัน และช่วยกันดูแลลูกเหมือนเดิม ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ ที่ดีให้กับลูกทั้งสองคนเหมือนเดิม ล่าสุดสาวขนมเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยแชร์โพสต์ที่มีข้อความที่ว่า ต่อให้เตรียมตัวมาดีแค่ไหน ก็เปียกฝนอยู่ดี ชีวิตนี้มันไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้เสมอหรอก มันมักจะมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นอยู่เสมอ มีอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเวลา ลองปล่อยใจให้สบาย ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วที่เหลือจะเป็นอย่างไรก็ค่อยๆปรับตัวตามแต่ละสถานการณ์แล้วกัน เราจะเกิดมาแบบไม่เคยเปียกฝนกันเลยหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ด้านครูเต้ยคอมเมนต์ทันทีบอกว่าเลิกอ่าน ขนมตอบกลับบอกว่าไม่อ่านละจ้า พี่คอมเมนต์ ในขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมากต่างแห่เข้าไปคอมเมนต์ต่างส่งกำลังใจให้ทั้งสองคนอย่างล้นหลาม